สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมืองมรดกโลกแห่งนี้ยังคงหลงเหลือความรุ่งเรืองผ่านโบราณสถานที่สำคัญ และวิถีชีวิตของผู้คน เหมาะกับการเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมจึงจัดค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุขขึ้น โดยใช้ระยะเวลาตลอด สาม วันนี้ เปิดมุมมองทางวัฒนธรรม ให้หลายครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเข้าใจ หวังสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมจากกระแสโลกภายนอก และเติมความสุขให้กับกันและกันค่ะ แผ่นฟ้ายามเย็นเป็นฉากหลังของโบราณสถานอายุกว่า สามร้อย ปีริมน้ำเจ้าพระยา วัดชัยวัฒนาราม หมุดหมายแรกที่เหล่าสมาชิกผู้ร่วมค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุข ได้มาสัมผัสเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วถ่ายทอดเป็นภาพวาด แต้มสีลงบนกระดาษ เหมือนกับรอยยิ้มที่แต้มบนใบหน้า อีกสามวันจากนี้ความสุขจะเริ่มขึ้น พร้อมการเรียนรู้ค่ะ ค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุข เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้นโยบายของคสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์การสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในชาติ เพื่อสร้างตระหนักในคุณค่าของวัฒนธรรมไทย โดยเริ่มต้นจากการวางรากฐานที่เข้มแข็งจากสถาบันเล็กๆ แต่สำคัญที่สุดอย่างครอบครัว จึงเป็นที่มาของผู้เข้าร่วมค่ายเกือบร้อยคนที่มาจากทั่วทั้งประเทศ
ได้เรียนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย
ในวันแรกของการเปิดค่าย จึงเป็นการให้ความรู้และสร้างเกราะป้องกัน เริ่มจากการฟังคำบรรยายในเรื่อง การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติทางวัฒนธรรม ต่อด้วยเรื่องมงคลชีวิตสำหรับครอบครัวในมิติวัฒนธรรม และหัวข้อสำคัญคือ การรู้เท่าทันสื่อสังคมครอบครัว โดยวิทยากรที่มีความรู้ ประสบการณ์ และเคลื่อนขบวนค่ายครอบครัวไปยังแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อันเป็นมรดกโลกที่คนไทยภาคภูมิใจ นั่นคือ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อากาศยามเช้าในกรุงเก่ายิ่งแจ่มใส ในวันที่สองของการเข้าค่ายเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมของคนไทย โดยวัฒนธรรมการไหว้ แล้วจึงไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านกับป่าชุมชน ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ถึงที่หมายแล้วเหล่าสมาชิกมุ่งหน้าไปยังเรือนไทยหลังสวย ที่ตั้งตระหง่านกลางน้ำ เพียงก้าวเท้าก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆ โดยเฉพาะสมาชิกวัยเยาว์ที่ชอบอกชอบใจกับเครื่องแขวนปลาตะเพียนพวงโต และพวงมโหตรสีสวย ในการทำค่ายดังกล่าว ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดพิธีต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมกิจกรรมที่เตรียมไว้ถึง ห้า ฐาน ฐานสืบสานงานจักสานดูจะถูกใจสมาชิกรุ่นใหญ่ เพราะได้ฝึกทั้งสมาธิ และความจำนับจำนวนเส้นไผ่ ให้ลวดลายที่ได้ออกมาสวยสมใจ ดอกรักสีขาวและดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงสด ถูกเรียงร้อยด้วยมือเล็กๆ ในฐานเรียงร้อยดอกไม้หอม ฐานนี้มีสมาชิกรุ่นเยาว์อยู่นับสิบคน รวมถึงน้องเคอร์ฟิววัยสี่ขวบ น้องเล็กสุดที่มีคุณแม่คอยช่วย และเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆแต่ฐานที่สนุกกว่าเพื่อนต้องยกให้ฐานอาหารการกิน พอได้ลงมือทำจริง ชิมจริง ทุกคนในฐานพร้อมใจยกตำแหน่งพ่อครัวดีเด่น ให้น้องเอิร์ธธนกิจ สมาชิกจากจังหวัดสระบุรี ที่โชว์ฝีมือละเลงแป้งโรตี ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนวัยเดียวกัน ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่เป็นการหัดทำแป้งโรตีเป็นครั้งแรกของหนุ่มน้อยค่ะ ใกล้ๆกันนั้นกลิ่นหอมชวนชิมของขนมไข่ปลาลอยมาจากกระทะทองเหลือง ไข่ปลาจัดเป็นขนมไทยพื้นบ้าน ที่เวลาทานต้องคลุกเคล้ากับมะพร้าวอ่อน โดยรสชาติที่หวาน หอม ละมุนลิ้น ยังชวนให้สมาชิกมาหัดลงมือทำค่ะ เด็กๆได้หัดตัดกระดาษพวงมโหตร เลยได้ทราบที่มาที่ไปว่า ในอดีตนิยมแขวนรอบบ้านในงานมงคล แม้วันนี้เกือบเลือนหายไป แต่การเข้าค่ายได้ช่วยฟื้นฟูและถ่ายเทความรู้ทางภูมิปัญญาต่อๆกัน เป็นความภาคภูมิใจของผู้ร่วมกิจกรรม และกระทรวงวัฒนธรรมที่มีส่วนในการอนุรักษ์สืบสานงานศิลป์ของไทย เหมือนกับฐานนี้ที่ดูอบอุ่น เพราะลูกหลานต่างล้อมวงฟังเรื่องเล่าจากคุณยายประภาส แม้ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ยังลงมือสอนวิธีสานปลาตะเพียนด้วยตัวเอง เรียกความทรงจำครั้งวันวาน
ทีนี้เราก็อยากให้ อยากให้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะฮะรู้รักสามัคคีกันอย่างแบบพวงปลาตะเพียนที่คนโบราณเขาสอนไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดการตีกันตามนั้นตามนี้อะไรขอให้รู้รักสามัคคีกันไว้อย่างเดียวเป็นใช้ได้
ถ้าไม่มานี่ก็คงไม่รู้ว่าวัฒนธรรมอย่างนี้คือ มัน ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะไม่อยากให้แบบอยู่ในร้านเกมมากอยากให้อยู่แบบวัฒนธรรมอย่างนี้มันดีกว่า
นาฏศิลป์ไทยที่ว่าดูยากก็ง่ายและงดงามขึ้นมาทันตา เพราะคณะหุ่นละครเล็กชื่อดังอย่างโจหลุย นอกจากจะสาธิตและจัดแสดงให้ชมแล้ว ยังลงจากเวทีมาให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัส และเห็นลีลาชักเชิดกันอย่างใกล้ชิด ในตอนบ่ายวันนี้ทุกครอบครัวยังมีโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา และศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่ใช้สื่อมาช่วยบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองมรดกโลก ตกบ่ายแดดรำไรได้เวลานั่งรถรางชมทิวทัศน์ของเมืองเก่า แบบ slow city การท่องเที่ยวอย่างเนิบช้า ช่วยให้ได้ซึมซับกับบรรยากาศ และทัศนียภาพของพระนครศรีอยุธยาได้แจ่มชัดขึ้น วันสุดท้ายของกิจกรรม ทุกบ้านต่างใช้เวลาอย่างเต็มที่ เพื่อเก็บความทรงจำดีๆของค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังกว่าเคย เพราะแต่ละฐานเน้นกิจกรรมแบบ Walk Rally ตามหารากวัฒนธรรม ฐานวัฒนธรรมไทย ได้สนุกไปกับเครื่องดนตรีไทย ลองร้อง เล่น จนท่วงทำนองเพลงดังแว่วไปไกล ขณะที่อีกฐานกำลังระดมความคิด ช่วยกันทายคำสุภาษิตพังเพยของไทย จากท่าใบ้ของสมาชิกรุ่นเล็ก แต่ที่น่าสนุกและตื่นเต้นกว่าฐานอื่นๆ เพราะต้องปิดตาเล่น และพร้อมใจกันฟังคำสั่งจากหัวหน้าทีม และยังมีอีกหลายฐานที่ส่งเสริมเรื่องงานสร้างสรรค์ ทั้งการใช้เชือกเพียงเส้นเดียว สร้างเป็นหนึ่งคำหนึ่งความหมาย และยังมีฐานให้ผู้มีฝีมือด้านศิลปะ ได้ถ่ายทอดภาพวาด ภายใต้โจทย์ความเป็นไทยอีกด้วยค่ะ
เป็นที่น่าปลาบปลื้มนะคะแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเราได้เห็นครอบครัวใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีประโยชน์และคุณค่านะคะซึ่งทางกระทรวงเองเนี่ยก็ได้พูดย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าสถาบันหลักครอบครัวเนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุขจะเห็นว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยเราเริ่มจากครอบครัวลงสู่ชุมชนและขยายผลไปสู่สังคม
จากที่เราเคยอยู่ในครอบครัวแล้วก็พูดคุยกันเอง มันกลายเป็นว่าเราได้มาแลกเปลี่ยนกับคนอื่นที่ที่มีความแตกต่าง แล้วก็เป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่หลากหลาย
แม้มองไม่เห็นด้วยตา แต่กิจกรรมตลอด สาม วันนี้ ได้สร้างค่านิยมที่ดี และเกราะกำบังที่แข็งแรงทางใจ ให้เยาวชนรุ่นใหม่ เมื่อมีภูมิคุ้มกันทางสังคม ก็พร้อมจะใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน และส่งต่อน้ำใจให้คนรอบตัว และสังคมได้ไม่ยากค่ะ
มีความสุขเย่ ได้เรียนรู้ รักพี่ครับ รักน้องครับ
รักครอบครัวค่ะ
รอยยิ้ม ความเอื้ออาทร และความสามัคคีของคนในครอบครัวนั้น ถือเป็นภาพความสุขที่เกิดขึ้นภายนอกนะคะ แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นภายในใจของผู้เข้าร่วมค่ายในครั้งนี้ นั่นแหละค่ะ คือความอบอุ่นอย่างแท้จริง ค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุขก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะใช้ความรักเข้ามาโอบล้อม และเฝ้าระวังให้เด็กๆรุ่นใหม่รู้เท่าทันสื่อที่ไม่เหมาะสม และหันหน้าเข้ามาใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมืองมรดกโลกแห่งนี้ยังคงหลงเหลือความรุ่งเรืองผ่านโบราณสถานที่สำคัญ และวิถีชีวิตของผู้คน เหมาะกับการเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมจึงจัดค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุขขึ้น โดยใช้ระยะเวลาตลอด สาม วันนี้ เปิดมุมมองทางวัฒนธรรม ให้หลายครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเข้าใจ หวังสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมจากกระแสโลกภายนอก และเติมความสุขให้กับกันและกันค่ะ แผ่นฟ้ายามเย็นเป็นฉากหลังของโบราณสถานอายุกว่า สามร้อย ปีริมน้ำเจ้าพระยา วัดชัยวัฒนาราม หมุดหมายแรกที่เหล่าสมาชิกผู้ร่วมค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุข ได้มาสัมผัสเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วถ่ายทอดเป็นภาพวาด แต้มสีลงบนกระดาษ เหมือนกับรอยยิ้มที่แต้มบนใบหน้า อีกสามวันจากนี้ความสุขจะเริ่มขึ้น พร้อมการเรียนรู้ค่ะ ค่ายครอบครัวชุมชนสังคมเป็นสุข เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้นโยบายของคสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์การสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในชาติ เพื่อสร้างตระหนักในคุณค่าของวัฒนธรรมไทย โดยเริ่มต้นจากการวางรากฐานที่เข้มแข็งจากสถาบันเล็กๆ แต่สำคัญที่สุดอย่างครอบครัว จึงเป็นที่มาของผู้เข้าร่วมค่ายเกือบร้อยคนที่มาจากทั่วทั้งประเทศ
ได้เรียนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย
ในวันแรกของการเปิดค่าย จึงเป็นการให้ความรู้และสร้างเกราะป้องกัน เริ่มจากการฟังคำบรรยายในเรื่อง การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติทางวัฒนธรรม ต่อด้วยเรื่องมงคลชีวิตสำหรับครอบครัวในมิติวัฒนธรรม และหัวข้อสำคัญคือ การรู้เท่าทันสื่อสังคมครอบครัว โดยวิทยากรที่มีความรู้ ประสบการณ์ และเคลื่อนขบวนค่ายครอบครัวไปยังแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อันเป็นมรดกโลกที่คนไทยภาคภูมิใจ นั่นคือ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อากาศยามเช้าในกรุงเก่ายิ่งแจ่มใส ในวันที่สองของการเข้าค่ายเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมของคนไทย โดยวัฒนธรรมการไหว้ แล้วจึงไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านกับป่าชุมชน ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ถึงที่หมายแล้วเหล่าสมาชิกมุ่งหน้าไปยังเรือนไทยหลังสวย ที่ตั้งตระหง่านกลางน้ำ เพียงก้าวเท้าก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆ โดยเฉพาะสมาชิกวัยเยาว์ที่ชอบอกชอบใจกับเครื่องแขวนปลาตะเพียนพวงโต และพวงมโหตรสีสวย ในการทำค่ายดังกล่าว ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดพิธีต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมกิจกรรมที่เตรียมไว้ถึง ห้า ฐาน ฐานสืบสานงานจักสานดูจะถูกใจสมาชิกรุ่นใหญ่ เพราะได้ฝึกทั้งสมาธิ และความจำนับจำนวนเส้นไผ่ ให้ลวดลายที่ได้ออกมาสวยสมใจ ดอกรักสีขาวและดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงสด ถูกเรียงร้อยด้วยมือเล็กๆ ในฐานเรียงร้อยดอกไม้หอม ฐานนี้มีสมาชิกรุ่นเยาว์อยู่นับสิบคน รวมถึงน้องเคอร์ฟิววัยสี่ขวบ น้องเล็กสุดที่มีคุณแม่คอยช่วย และเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆแต่ฐานที่สนุกกว่าเพื่อนต้องยกให้ฐานอาหารการกิน พอได้ลงมือทำจริง ชิมจริง ทุกคนในฐานพร้อมใจยกตำแหน่งพ่อครัวดีเด่น ให้น้องเอิร์ธธนกิจ สมาชิกจากจังหวัดสระบุรี ที่โชว์ฝีมือละเลงแป้งโรตี ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนวัยเดียวกัน ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่เป็นการหัดทำแป้งโรตีเป็นครั้งแรกของหนุ่มน้อยค่ะ ใกล้ๆกันนั้นกลิ่นหอมชวนชิมของขนมไข่ปลาลอยมาจากกระทะทองเหลือง ไข่ปลาจัดเป็นขนมไทยพื้นบ้าน ที่เวลาทานต้องคลุกเคล้ากับมะพร้าวอ่อน โดยรสชาติที่หวาน หอม ละมุนลิ้น ยังชวนให้สมาชิกมาหัดลงมือทำค่ะ เด็กๆได้หัดตัดกระดาษพวงมโหตร เลยได้ทราบที่มาที่ไปว่า ในอดีตนิยมแขวนรอบบ้านในงานมงคล แม้วันนี้เกือบเลือนหายไป แต่การเข้าค่ายได้ช่วยฟื้นฟูและถ่ายเทความรู้ทางภูมิปัญญาต่อๆกัน เป็นความภาคภูมิใจของผู้ร่วมกิจกรรม และกระทรวงวัฒนธรรมที่มีส่วนในการอนุรักษ์สืบสานงานศิลป์ของไทย เหมือนกับฐานนี้ที่ดูอบอุ่น เพราะลูกหลานต่างล้อมวงฟังเรื่องเล่าจากคุณยายประภาส แม้ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ยังลงมือสอนวิธีสานปลาตะเพียนด้วยตัวเอง เรียกความทรงจำครั้งวันวาน
ทีนี้เราก็อยากให้ อยากให้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะฮะรู้รักสามัคคีกันอย่างแบบพวงปลาตะเพียนที่คนโบราณเขาสอนไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดการตีกันตามนั้นตามนี้อะไรขอให้รู้รักสามัคคีกันไว้อย่างเดียวเป็นใช้ได้
ถ้าไม่มานี่ก็คงไม่รู้ว่าวัฒนธรรมอย่างนี้คือ มัน ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะไม่อยากให้แบบอยู่ในร้านเกมมากอยากให้อยู่แบบวัฒนธรรมอย่างนี้มันดีกว่า
นาฏศิลป์ไทยที่ว่าดูยากก็ง่ายและงดงามขึ้นมาทันตา เพราะคณะหุ่นละครเล็กชื่อดังอย่างโจหลุย นอกจากจะสาธิตและจัดแสดงให้ชมแล้ว ยังลงจากเวทีมาให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัส และเห็นลีลาชักเชิดกันอย่างใกล้ชิด ในตอนบ่ายวันนี้ทุกครอบครัวยังมีโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา และศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่ใช้สื่อมาช่วยบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองมรดกโลก ตกบ่ายแดดรำไรได้เวลานั่งรถรางชมทิวทัศน์ของเมืองเก่า แบบ slow city การท่องเที่ยวอย่างเนิบช้า ช่วยให้ได้ซึมซับกับบรรยากาศ และทัศนียภาพของพระนครศรีอยุธยาได้แจ่มชัดขึ้น วันสุดท้ายของกิจกรรม ทุกบ้านต่างใช้เวลาอย่างเต็มที่ เพื่อเก็บความทรงจำดีๆของค่ายครอบครัวชุมชน